จะพาบักงูเขียวนะครับ ไปเปลี่ยนรองเท้าใหม่นะครับ มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆก็เป็นร้านส.เจริญยนต์นะฮะ
ยาง Dunlop sportmax alpha 14 นะครับ ตัวนี้เป็นยางกึ่งสนามนะครับ Racing Replica นะครับ2 compound นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับใส่ 180 180/55 นะฮะ เราจะมาลองใส่ 190/55 นะครับ นี่มาดูว่าจะติดซุ้มหรือเปล่านะครับ สวิงอาร์มเดิมนะครับ แปลงล้อตัว Z900 มานะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผม ก็จะพาบักงูเขียวนะครับ ไปเปลี่ยนรองเท้าใหม่นะครับ ก็ ตอนนี้ยางหมดแล้วนะครับเนี่ยครับยางหลังนะครับ แตะถึงเซ็นเซอร์นะครับ ถึงสะพานยางแล้วนะครับ ยางหมดนะครับ ยางถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้จะพาบักงูเขียวไปเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ ก็ยางที่จะเปลี่ยนวันนี้เราก็จะเปลี่ยนเหมือนเป็นยางแบบของเดิมนะครับ ก็คือเป็น Dunlop sportmax alpha 14 นะครับ ก็ เป็นยางที่ผมใช้มาตลอดนะครับ ก็มั่นใจได้ทุกสภาวะถนนนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางโค้งนะครับ หรือว่า ทางที่ฝนตกนะครับ เพราะว่ามีลายรีดน้ำนะครับ แล้วก็ ถนนที่แห้งนะฮะบอกเลยว่าหนึบมากนะครับ ออกทริปเข้าโค้งหายห่วงนะครับนี่คือจุดนะครับโค้ง เกือบ หมดขอบนะครับ ก็เหลือจุด safety ไว้โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนยางที่ร้านกันนะฮะ ร้านนี้เลยนะครับ ส.เจริญยนต์นะฮะ มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆก็เป็นร้านส.เจริญยนต์นะฮะ ซ่อมมอเตอร์ไซค์ตัวแทนจำหน่ายยาง Dunlop นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ อยู่ใกล้ๆพัทยาชลบุรีนะก็แวะเข้ามาใช้บริการได้นะครับ
งูเขียวนะครับ ถึงมือช่างเรียบร้อยนี่นะครับ เป็นยาง Dunlop sportmax alpha 14 นะครับ ตัวนี้เป็นยางกึ่งสนามนะครับ Racing Replica นะครับ2 compound นะครับ ตรงด้านข้างมี soft นะครับ บอกเลยว่าหนึบมากนะครับ ตัวนี้เป็นคู่ที่ 3 แล้วนะครับ ที่ผมเปลี่ยนบักงูเขียวนะครับ ก็ไว้ใจยาง Dunlop นะครับ ใช้งานดีนะครับหนึบนะครับ ทุกสภาพถนนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นแห้งพื้นเปียกนะครับ เอาอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับใส่ 180 นะครับเพื่อนก่อนหน้านี้เราจะใส่ที่ 180 นะครับ ตัวนี้เป็น 180/55 นะฮะ ทีนี้เราจะมาลองใส่ 190/55 นะครับนี่มาดูว่าจะติดซุ้มหรือเปล่านะครับ swing arm เดิมนะครับแปลงล้อตัว Z900 มานะแล้วก็ 120/70 ด้านหน้าไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับ Dunlop นะครับแล้วก็ส.เจริญยนต์พัทยาซอย3นะครับที่เป็น ผู้สนับสนุนนะครับในการเปลี่ยนยางนะครับแล้วก็ให้ยาง Dunlop sportmax alpha 14 มานะครับเอามาใส่บักงูเขียวนะครับตอนนี้ ขึ้นเขียงแล้วนะครับยางเก่าหมดนะครับโอเคครับเพื่อนๆบึกบึนนะครับ 190/5 เต็ม max นะครับนี่ยางตัวพันเลยนะ <laughs> เอาฝืนใส่นะครับ เดี๋ยวจะพูดภาษาบ้านเราแบบฮาๆก็คือเมียไทยได้ผัวฝรั่งนะครับนี่ครับยัดแบบ อึดอัดอะบอกเลยว่ามิดจัดอะเพื่อนๆมาลุ้นกันนะครับเพื่อนว่าติดไม่ติด ผมว่าด้านข้างมันไม่น่าจะออกมาเยอะกว่า180เท่าไหร่หรอกเพราะว่าขอบตัวแม็กมันอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับมันจะโดนบังคับนะครับ ก็ด้านข้างน่าจะไม่ออกมาเยอะแต่ว่ามันจะส่วนมากมันจะ ถ้า oversize มานะมันจะดันขึ้นตรงกลางนะเพื่อนๆนี่ครับ ยางจะกลมขึ้นนะครับจากอันเดิมนี่ยางมันจะป้านเยอะหน่อย180นะครับที่เป็นยางตรงเบอร์สำหรับแม็ก 5.5 นิ้วนั่นเพื่อนแล้วก็ตัวนี้ 190/5 ก็คือมันจะ ตรงกลางจะกลมนะครับมันจะกลมขึ้นเพราะว่ายางจะโดนบีบแก้มเข้ามานะฮะ ตัวนี้190เนี่ยจะเป็นถ้าเป็นแม็กที่ตรงจริงๆก็คือต้องเป็นแม็ก6นิ้วนะครับ ก็จะเป็นพวกตัวพันนะครับที่ใส่กันนะครับแม็ก6นิ้ว นะฮะ อันนี้ก็ ตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับตัวนี้ 2,500 นะครับเยอะกว่าพันมาหน่อยนะครับก็เลยใส่ได้นะเพื่อนๆ <laughs> ดูพี่เขาลองใส่นะดูมันจะติดตอนแรก กลัวว่าจะติด อกสนามนะครับโอ้ยเหลือนิดเดียวเต็มๆนะครับตัวนี้ 190/55 นะครับ Dunlop sportmax alpha 14 นะเพื่อนโอ้โห สุดจัด สุดจัด 190/55 นะครับ นี่ใส่ยางใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีคนจับยัดใส่มานะครับใน ZX25R แล้วก็เป็น swing arm เดิมนะครับ แต่ว่าแปลงล้อโต Z900 นะเพื่อนๆดูใหญ่เต็มซุ้มนะครับไม่ติดนะครับเหลือพื้นที่นะครับ นิดหนึ่งเรียกว่านิดหนึ่งนะฮะนี่ความกว้างก็กว้างกว่า180อยู่นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนนะครับแตกต่างขึ้นมาคือตัว ยางจะกลมขึ้นนะฮะ พอยางกลมขึ้นเนี่ยเราสามารถใช้พื้นที่ในการเข้าโค้งได้เยอะขึ้นนะฮะแต่ว่าจุดที่เสียไปก็คือ หน้าสัมผัสจะน้อยลงนะฮะก็คือยางมันกลมขึ้นนั่นแหละนะฮะ มันก็มีข้อดีข้อเสียทั้งสองอย่างนะครับ ตอนนี้กำลังจัดการล้อหน้าอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ การล้อหน้าอยู่นะครับที่เขากำลัง ขึ้นเครื่องนะครับ โอเคครับก็มาเจอกับเจ้าของร้านส.เจริญยนต์นะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ที่ร้านบริการเปลี่ยนยางตั้งแต่รถเล็กจนถึงรถบิ๊กไบค์1,000 ซีซีเลยนะครับ มียางพร้อมให้บริการตลอดบริการ 24 ชั่วโมง ยางก็จะมีตั้งแต่ Dunlop เบอร์ขอบ 15 X Max ตัวใหม่ Forza ตัวใหม่มีพร้อมให้บริการตลอดนะครับ มีทุกเบอร์ทุกไซส์ สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้ที่ร้านตลอดครับผม ร้านส.เจริญยนต์ครับ ร้านอยู่ พัทยากลางสาย 3 ปากซอยเฉลิมพระเกียรติ 14 ครับผม
ฝากด้วยนะครับเพื่อนร้านส.เจริญยนต์นะครับพี่เขาก็เป็นเจ้าของร้านนะครับเข้ามาติดต่อพี่เขาบริการดีนะครับนี่ก็มีทีมงานหลายคนนะครับเป็นมืออาชีพทั้งนั้นนะครับเข้ามาแป๊บเดียวนะครับเสร็จนะครับยังบอกงูเขียวเปลี่ยนยางแป๊บเดียวนะเพื่อนนี่ก็ขอบคุณมากนะครับพี่ที่เปลี่ยนยางให้นะครับแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ในการ ใส่ยาง Dunlop ให้ในวันนี้นะครับขอบคุณมากร้านส.เจริญยนต์นะครับแล้วก็เป็น dealer Dunlop ประเทศไทยนะครับขายยาง Dunlop นะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับยาง Dunlop ที่นี่พัทยานะครับใครที่อยู่พัทยาเข้ามาได้นะครับร้านส.เจริญยนต์สาย3ปากซอย14นะครับเข้ามานะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์แล้วก็ปักหมุดไว้ให้ในใต้คลิปนะครับเพื่อนๆในการที่จะเข้ามาร้านนะครับนี่ก็เป็นยางนะครับเป็น big scooter เป็นยาง enduro นะครับหรือยางสปอร์ตก็มีนะครับเข้ามาคุยกับพี่เขาได้นะครับจัดให้ได้หมดนะครับถ้าตัวไหนไม่มีแกก็จะสั่งให้นะครับก็วันเดียวถึงนะครับพี่โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวไปดูบักงูเขียวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูบักงูเขียวเปลี่ยนยางเรียบร้อยนะครับมาดู พี่เขาก็บริการดีนะครับนี่ 190/55 นะครับ ZR17 นะครับ เต็มซุ้มนะครับใหญ่ๆบ่มๆนะเพื่อนๆนี่ ไม่ติดนะครับ ZX25R ใส่190ได้นะครับใส่190ได้พิสูจน์แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมไม่กล้าใส่นะครับใส่มาเคยใส่แต่180นะครับกลัวว่า190จะติดนะครับด้านข้างไม่ติดด้านบนไม่ติดนะครับเหลือแก็บนะครับโอเคครับเพื่อนๆนี่ Dunlop Sportmax Alpha 14 สวยๆนะครับมาดูด้านหน้านะครับ มาดูด้านหน้านะเพื่อนๆนี่ด้านหน้านะครับ 120/70 ZR17 นะครับ Sportmax Alpha 14 Dunlop นะครับดูนะครับ นี่ ใหญ่ๆอวบๆนอนเพื่อนนี่ ใส่เข้าไปนี่อวบแน่นนะครับยางใหม่จะเป็นยังไงจะหนึบดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมา spoil ให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับจริงๆใส่มาแล้วล่ะ หมดคู่ที่ 3 แล้วนะครับ คู่ที่ 3 แล้วนะครับนี่สำหรับ Dunlop Sportmax Alpha 14 ตั้งแต่ออกปงูเขียวมานะครับ ผมใช้ Dunlop Sportmax Alpha 14 มาตลอดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยใช้นะครับ รู้ดีนะครับ ประสิทธิภาพยางตัวนี้บอกเลยว่าหนึบจริงนะครับ ใครที่ใช้แล้วบอกเลยว่าติดใจแน่นอนนะครับ ต้องถามหาอีกเรื่อยๆแน่ๆนะครับใครที่สนใจยางนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ จะมีร้านค้า Shopee ด้วย Lazada ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยู่ชลบุรีพัทยานะครับ ก็แนะนำได้นะครับ นี่ส.เจริญยนต์สาย3นะครับ ที่นี่ยังปักหมุดไว้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งชลบุรีก็จะมี dealer ก็จะเป็นบอลช็อปนะครับ ร้านบอลช็อปร้านที่ทำสีล้อนะครับ เปลี่ยนยางนะครับต่างๆ เข้าไปร้านบอลช็อปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปขี่รถ แล้วก็ test ยางให้ดูนะเพื่อน let's go
โอเคครับก็บักเอา โอเคครับบักงูเขียวก็เปลี่ยนยางล้อหน้าหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับ Dunlop Sportmax Alpha 14 นะครับ หน้า 120 บึ้มบึ้มใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ หลัง 190/55 นะครับ ใหญ่สุดเท่าที่เคยใส่มานะครับ ยาง 190 ยางหลังนะครับ ZX25R 210 cc แต่ใส่ยางเท่าตัวพันนะครับ โอเคเพื่อนๆ let's go ได้ครับพี่ ที่เห็นแตกต่างชัดๆเลยนะครับ การหลบรถนะฮะ แทรกมุดหลบนะครับ เราต้องเลื้อยไปตามช่องว่างรถยนต์นะครับผมบอกเลยว่ามันทำได้ดีขึ้นนะครับ control ได้ง่ายขึ้นนะครับ พอยางมันมีความกลมเนี่ยมันจะพลิกรถง่ายนะครับ มันจะดึงรถลงง่ายนะครับ ดูตรงพื้นแดงนะครับ พื้นแดงนี่ใครๆก็บอกว่า ฝันร้ายนะครับ อย่าให้โดนฝนเลยเชียวนะ โอ้พื้นแดงก็มั่นใจนะฮะแม้จะเป็นสีทานี่ไม่มีอาการ เลื้อยไม่มีอาการส่ายไม่มีอาการลื่นนะเห็นไหม สบายนะ ยางหนึบๆนะ Dunlop Sportmax Alpha 14 นะครับ ตัวนี้ มั่นใจทุกสภาพถนนนะครับยิ่งเข้าโค้งนี่ทางเข้าทางเขาเลยนะครับยางออกแบบมาสำหรับโค้งโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับเป็นยางกึ่งสนาม racing replica นะครับ นี่การ control นะครับหลบรถ เลื้อยหลบ ต่างๆทำได้ดีนะฮะเชื่อไหมครับว่าหน้ายาง180 Dunlop จะกว้างกว่า180ฝรั่งนะ ฝรั่งนี่คือแบรนด์ยางฝรั่งนะแบรนด์ยางยุโรปนะครับ มันจะได้หน้ายางที่กว้างกว่านะครับแล้วก็ผิวสัมผัสถนนที่มากกว่านะแล้วก็ใครที่ชอบสไตล์ยางใหญ่ๆนี่แบบเข้าทางเลยนะเพราะว่า Dunlop เขาจะให้หน้ายางมาแบบใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะยางตัวนี้เป็นยางตัวเทพของ Dunlop เลยนะครับตัวนี้เป็นยางแบบ เรียกว่ายางสปอร์ตที่ดีที่สุดของเขานะครับตัวเนี้ย ที่ขายทำตลาดอยู่นะครับเพิ่งมาขายแต่ทำตลาดในไทยนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับหลายๆคน อาจจะไม่รู้ว่า Dunlop มียางสปอร์ตนะครับแล้วก็ยังไม่เคยใช้ลองเปิดใจดูนะครับเพื่อนๆ ดีจริงนะครับถ้าไม่ดีจริงผมไม่มาแนะนำนะฮะ หลายๆคนที่เคยใช้นะครับผมบอกเลยว่าต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันครับต้องหายางตัวนี้มาใช้อีกนะครับ ได้ความทนทนคืออะไรก็คือแก้มยาง soft ส่วนตรงกลางนี่มันจะแข็ง นะครับมันจะแข็งทีนี้พอใช้งานมันใช้งานได้นานนะครับเพื่อน เป็นหมื่นกิโลเลยนะฮะ พอใช้งานเป็นหมื่นกิโลมันก็คุ้มค่านะครับต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ด้านข้างไม่ได้แพ้ยาง แบรนด์ดังๆเลยนะฮะ บอกเลยว่าโค้งเอาอยู่ผมเคยไปลงสนามนะครับ เคยไปลงสนามปุ๋ยขึ้นแบบโอ้โหเรียกว่ายางสลิกนะฮะใครที่กำลังจะเปลี่ยนยางนะครับสำหรับ ZX25R นะครับที่เป็นยางเดิมหน้า110หลัง150นะครับ สามารถอัพซีซี <laughs> สามารถอัพยางได้นะครับอัพยางหน้าเป็น120/70ได้นะครับแล้วก็ยางหลังเป็น160นะครับทับ55ได้นะครับ55หรือ50เนี่ยนะจำไม่ได้ดูโค้งอ่ะโอ้โห ลืมบอกเลย นี่ครับโค้งนี้ครับ โอ้โห แบบโค้งง่ายมากครับ บอกเลย control ในโค้ง ไม่มีอาการที่จะเหวี่ยงนะครับ แบบ ดึงพับโค้งนิดเดียวนะครับเข้าเลยนะนี่นะครับโดนหลุมก็ไม่เป็นไรนะ ครับ ดึงลงโค้ง สุดๆนะครับหนึบจริงๆ ชอบชอบชอบนะครับบอกเลยผม ติดใจ ยางตัวนี้แล้วล่ะ นะ เส้นที่3แล้วไม่ติดใจได้ไงล่ะ <laughs> ยังกระโดดน้ำมันพายนะครับ หมดปุ๊บเนี่ยต้องรีบหามาใส่นะโอ้โห นี่ โอ้โห มุดแบบสลาล่อมนะครับแบบ control ง่ายๆนะครับ นี่ แม่นี่ สบายนะสำหรับ สายเดินทางนะครับ ได้ทั้งระยะทางได้ทั้งความหนึบนะโอ้โห ตอบโจทย์ทุกสภาพถนนจริงๆ ถนน เส้นหน้าบ้านผมเองนะครับ โอ้โหดึงลงโค้ง สั่งได้ดังใจจริงดีกว่าเดิมเย อะจริง โอ้โห โค้งถนนหน้าบ้านนะครับก็พอได้เล่นอยู่เด้อ พลิกรถง่ายนะครับพลิกรถง่ายมากแล้วก็หนึบมากนะครับถนนไม่ได้เรียบนะครับถนนไม่ใช่ถนนสะอาดนะครับมีเศษหินทรายนิดหน่อยแล้วไม่มีอาการเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวหน้ายางให้ดูนะครับมา โอเค ถึงบ้านแล้วนะครับ พอตั้งปุ๊บรถเอียง <laughs> โอเค จอดรถถึงที่หมายยังปลอดภัยนะครับลองมาดูนะฮะนี่ เปิดหน้ายางเรียบร้อยนะครับรันอิน ประมาณ60โลนะครับ เส้นหายแล้วนะครับ โอ้โห จิ้มดูยังหนึบ นุ่มมากนะครับโอ้โหใหญ่เต็มซุ้มจริง 190/55 นะครับ โอ้โหนี่ใส่ยางเบอร์เดินกับ ZX10 เลยนะ <laughs> ใส่ได้เฉยเลยไม่ติดซุ้มเฉยเลยวิ่งได้เฉยใส่ได้เฉย ของจริง นะฮะ หนึบจริงนะครับยางปี 2022 นะเพื่อนๆนี่ โอ้โหนุ่มมาก นุ่มมาก โอเคครับเดี๋ยว เราจะลองไปวิ่งออกทริปเล่นโค้งดูนะเพื่อนๆเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเอามาให้ชมนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ชมนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าความหนึบจะดี มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่รับประกันเลยที่ใช้มาขี่มาเมื่อกี้ดีมากนะครับโอ้โห ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆก็หากใครสนใจยาง Dunlop นะครับก็ตัวนี้ ผมจะแนะนำให้นะครับถ้าอยู่ชลบุรีนะครับจะมี dealer ก็จะเป็น ร้านบอลช็อปนะครับ BC ชลบุรีนะครับบอลช็อปชลบุรีนั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็มียาง Dunlop จำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นยางสปอร์ตยาง automatic นะครับหรือยางวิบากนะครับมีหมดนะครับก็ถ้าใครอยู่พัทยานะครับก็จะเป็นร้านส.เจริญยนต์นะครับ สาย3นะครับเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับวันนี้ผมไปเปลี่ยนที่ร้านส.เจริญยนต์สาย3นะครับ Dunlop sportmax alpha 14 นะครับหรือถ้าใครไม่มี ไม่ได้อยู่ใกล้แถวนี้นะครับจะสั่ง Shopee Lazada ได้นะครับเป็น Dunlop Official นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับเพื่อนตัวนี้บักงูเขียวเปลี่ยนรองเท้าใหม่ดูครับแน่นๆนะครับ สูงกว่าเดิมนะครับ190นี่สูงกว่า180นะครับดูจากขาตั้งเอียงเยอะมากนะเพื่อนๆดู แน่นๆเลยนะฮะดูด้านข้างนี่แน่นอวบอันนะฮะดู ด้านหน้าเต็มบางคนนะครับด้านหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงจะเบียดกันอยู่แล้วนะครับ ห่างจากอก ชายอกอยู่ นิ้วก้อยยัดอะ น้อยมากนะฮะดูดิ แล้วก็เบียดกับซับบังโคลนติดแน่นมากนะครับคือเบียดแน่นล้อใหญ่อวบๆนะครับ ถึกๆเลยนะครับบิ๊กเบิ้มอ่ะสวยนะครับเพื่อนๆก็ ใครสนใจก็ ติดต่อสั่งซื้อเข้าไปได้เลยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ Dunlop ประเทศไทยนะครับแล้วก็ร้านส.เจริญยนต์นะครับที่ สนับสนุนยาง Dunlop sportmax alpha 14 ให้กับบักงูเขียว ZX25R ให้กับผมเคโต้ช่อง Bigbike Story ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับก็คลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ